สวัสดีครับถึงเวลาของรายการ
สวัสดีครับ
IT Presentation รายการนี้นะครับ
Presentation
จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็นำเสนอออกมาเป็น สิบแปด ตอนจบให้คุณผู้ชมได้เพลิดเพลินไปกับวิธีการสร้างสรรค์ Presentation หรือไฟล์ในการนำเสนอผลงานบนหน้าจอนั่นเอง
ครับผม
นี่นะครับ ผมหนุ่ยพงศ์เสลิมพฤกษ์ครับ
อ่า ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
เราเดินทางมาถึงตอนที่ หก แล้วนะฮะ
ตอนที่หกแล้วครับ หลายคนใจจดใจจ่อครับ
ฮะ
เพราะว่าตอนหน้าตอนที่เจ็ดเนี่ยจะได้เริ่มลงมือทำสักที
แต่หลายคนนี่ก็อีเมลมาบอกผมนะฮะ
ฮะ
ทาง ไอ ที present at hotmail dot com เนี่ย
บอกว่า
เลิกดูแล้วครับ ตั้งแต่ดูตอนที่ ห้า จบ
บอกว่าไม่เป็นไรครับ งั้นไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปหัดทำเอง
เพราะตอนที่ ห้า นี่โอ้เมื่อเมื่อตอนก่อนนี่เรา
<laughs> ฮะ
พูดวิธีการเข้าไป tutorial ผ่านเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้แน่นอนโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบ เนี่ย ด้วยความที่ Microsoft ทำโปรแกรมนี้แล้วฮิตกันระเบิดระเบ้อทั้งโลกเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก็มีเว็บไซต์สอนการทำเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
เยอะมาก
แต่วันนี้ถ้าดูพวกเราพวกเราก็จะพาคุณไปดูตัวอย่างดีๆด้วยนะครับอย่างเช่นในวันนี้
ครับ อย่างเช่นในวันนี้นะครับตอนที่หกนะครับหลังจากที่เรามีตัวช่วยแล้วนะครับ
ครับ
เรายังมีทางลัดสำหรับการทำไปนำไปสู่ความสำเร็จในการนำเสนองาน
อ่า อ่า
นะฮะทางลัดที่ว่านี้มีชื่อว่า Template
Template นะ
นะอธิบายคำว่า Template สักนิดหนึ่งครับคุณหนุ่ยครับ
Template นี่ก็เหมือนกับเค้าโครงร่างนะครับ ภาษาไทยเวลาเขาแปลก็บอกเค้าโครง Template ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราจะขึ้นชิ้นงานนะครับขึ้นมาบนหน้าขาวๆของ
ครับ ฮะ อืม
PowerPoint เนี่ย
ฮะ
ถ้าจะให้เราไปนั่งคิดว่า เอ๊ะ เราจะพื้นสีอะไรเนาะ เราจะขอบสีอะไรดี เราจะแต่งอะไรยังไง ก่อนที่จะใส่ตัวอักษรลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ทางชุดโปรแกรมสำนักงานเนี้ยก็ได้ทำการสร้าง template หรือเค้าโครงร่างเบื้องต้น
ครับ นี่
ที่ทำแบบต่างๆออกมาแล้วก็ไม่เชยนะครับ
ครับ
ดูสวยด้วย
อ่า
ตรงตามสเปคที่เราพูดกันไปแล้วก็คือเรียบหรูแต่ดูดีนะครับ
ใช่
template ต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณเองก็สามารถที่จะเลือกมาใช้งานได้เหมือนกัน
อืมซึ่ง template มีสองชนิดด้วยกันครับ
ครับ
คือถ้าเราเปิดเอ่อ Microsoft Office เอ่อหรือ Microsoft PowerPoint สองพันสิบ ขึ้นมานะฮะเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ ผมผม ผมทำให้พี่หลามพูดผิดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมลำลำลำดับความคิดในสมองของตัวเองอยู่นะ
ครับ ครับ ต้องเห็นใจพี่หลามนิดนึงนะครับ
อ่า
ปีนี้ก็เลขสี่แล้วนะครับ
ครับ ห้าปีหน้าก็เลขห้าเอ้ยทำไมมันสั้นกัน มันข้ามปีเดียวเปลี่ยนเลขเลยเหรอครับ
ตัว Microsoft Office หรือ PowerPoint สองพันสิบ เนี่ยนะครับ
ฮะคือเปิดขึ้นมาฮะเขาจะมีธีมกับ template ให้เลือกอยู่แล้ว
มันก็มี template อืม ครับ ครับ
ซึ่งเป็นชุดมาตรฐานที่มาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์
อ๋อ เป็นอย่างนั้น
นะฮะแต่ถามว่าทั้งหมดที่ให้มานั้นพอไหมไม่พอ
เหรอฮะ
นะฮะทั้งทั้งที่เอา PowerPoint สองพันสิบ นะฮะ
อืม
ให้มามีธีมหรือว่า template ให้มาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูสดๆเลยดีกว่านะครับนี่นะครับ
ดีดีดีอ่า ไปดูกันเลยฟาบ
นี่สมมตินะครับ เปิดชึบขึ้นมาครับ นี่เปิดหน้าจอนะครับ ซอฟต์แวร์ขึ้นมาครับ เวลาเราเปิดงานนำเสนอขึ้นมานะครับเขาจะเป็นกระดาษเปล่าๆเลย
มันจะเจอแบบนี้ก่อน อืม
นะฮะถ้าหากเราอยากจะนำเสนองานขึ้นมาใหม่ล่ะครับ นี่เราต้องมาที่นี่ครับ
ปุ่ม
ปึ๊บนี่ครับ
ปุ่มอะไรครับ
กดปุ่ม new ครับ
new คือใหม่ เริ่ม
ฮะเขาจะมีให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือก Presentation แบบเปล่าๆ หรือว่าจะเป็น Presentation ที่เป็นตัวอย่างมีไว้ให้แล้ว
อ๋อนี่แหละที่เรียกว่า
นี่เห็นไหมฮะ
template นี่แหละ
นี่ฮะนะฮะแล้วหรือว่าจะเป็น Presentation ที่เป็นแบบธีมนะฮะธีมธีมคือเป็นรูปแบบที่
อ่า
setting เอาไว้โดยเฉพาะ
อ๋อ
อ่าคือ
นี่ก็เป็น template อีกอย่างหนึ่ง
คือคือธีมกับ template เนี่ยต้องแยกแยะให้เห็นว่ามันไม่มีมีความไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ template เนี่ยเป็นรูปแบบที่สร้างมามีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ธีมเนี่ยจะเป็นแค่รูปทรงหรือสี
ฮะ
ตามที่เราต้องการเท่านั้น
เหมือนที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับก็คือจะมีรูปทรงให้
อ่า ครับผม
มีฟอนต์ตัวอักษรวางมาให้
ใช่แล้วครับ
ที่เขาเขียนเป็น เอ เอ นี่ไม่ได้แปลว่าจะมีแค่ตัว เอ เอ สองตัวนะฮะ
ฮะ
คุณก็พิมพ์เข้าไปเอง
อันนี้เป็นยกตัวอย่างว่าถ้าพื้นสีนี้นะครับ
อืม
ตัวอักษรที่เราพิมพ์ลงไปในหน้าหน้าหน้าต่างของสไลด์เนี่ยจะเป็นสีอะไร
ซึ่งอันนี้เขาเหมือนกับว่าเขาแนะนำเราด้วยแหละครับ
เป็นชุดสีที่จัดมาให้อย่างเหมาะสมแล้ว
เนี่ยเพราะสังเกตดูนะเห็นไหมฮะอันนี้ถ้าเล่นคุณเล่นธีมเขียวอาจจะดูเหมือนรักโลกสิ่งแวดล้อม
อ่า นะฮะ ใช่ฮะ
ตัวอักษรก็เป็นเขียวด้วย แต่เป็นเขียวคนละเฉดกัน
ใช่ ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อทำให้มันอ่านได้สะดวกนะครับหรือพื้นดำตัวอักษรเหลืองแบบนี้นะครับ
อืมฮะ ครับผมฮะ
แต่จริงๆก็ยังมีมากกว่านั้นอีกนะครับ
มีมากกว่านั้นครับนะฮะคือถ้าไล่ดูแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า PowerPoint สองพันสิบ เนี่ยก็ให้ธีมหรือว่า template มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ
อืม
แต่ถามว่าพอเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่พอครับ
อืม
มันจะต้องไปหามาเพิ่มอีก
ครับผม
นะซึ่งการหา template หรือธีมมาเพิ่มเนี่ยก็ต้องออกอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อ ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวดึงของใหม่ๆเข้ามา
ใช่ เพราะว่า template ที่
ครับ
อยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีให้ดาวน์โหลดฟรี
ฮะ ฮะ
มีแบบขายก็มีนะครับ แบบสวยๆ งามๆนะครับ เป็น template ที่มีความสมบูรณ์ในเนื้อหามากๆ เลยแบ่งเป็น section นู้นนี้เรียงลำดับให้เราสวยงามมีกราฟิกแบบประกอบภาพมากมายเลย อย่างนั้นเนี่ยมีขายด้วยนะครับ
อืม
เริ่มกันตั้งแต่
อืม
เก้า เหรียญไปจนถึง เก้าสิบเก้า เหรียญบางอันเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ
ขนาดนั้น
เป็นพันเหรียญนะครับโอ้โหหลายหืมื่นบาท
อ ม ก็แปลว่ามันต้องเป็น template ที่มีคุณค่าต่อการทำ Presentation
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นงานบางประเภทนะครับ อันนี้เราทำส่งอาจารย์ทำส่งครู หรือว่าเราทำในองค์กรเนี่ย
ฮะ ครับ
ไม่ต้องไป ใช้ของเสียเงินหรอกเราก็ใช้ของที่มันมีอยู่
ครับผม
แต่ถ้าคุณจะต้อง pitch งานใหญ่ หรือว่าประมูลงานสำคัญสำคัญ
ครับ
หลาย ๆ ครั้งเนี่ยตัว Presentation มันช่วยได้เยอะ
อ่า
คือพอมันสวยมันก็ทำให้ผู้ฟังเคลิ้ม
อืม
เคลิบเคลิ้มและเข้าใจเนื้อเรื่องง่ายขึ้น
น่า
เรียกง่ายๆก็คือเอากราฟิกสวยๆ ไปกล่อมผู้ฟังครับนี่ทำให้เขาดูแล้ว
ถูกต้องนะฮะ
โอ้เฮ้ยใช้ได้ โอ้ดีจริง ๆ นะครับ ผมเองเนี่ยเรียนตรงๆว่าใช้ชีวิตอยู่กับงานนำเสนอผลชิ้นงานเนี่ย
ฮะ บ่อย
ตลอด
ตลอดเว
ก็คือ ตลอดปี Show No Limit เนี่ยจัดงานรับจ้างผลิตอีเวนต์เนี่ยมาสิบปีแล้วนะครับไอช่วงระหว่างรับจ้างเนี่ยแน่นอนก่อนที่คุณจะเห็นบนเวทีจริงหรือวันจริงเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ฮะ
เราก็ต้องจัดงานบนโต๊ะก่อนไอ้คำว่าจัดงานบนโต๊ะจริงๆก็คือการทำ
อืม
PowerPoint ขึ้นมานั่นเอง
ใช่แล้ว
ทำให้ คู่ค้าลูกค้าหรือคนที่เขาทำงานร่วมกับเราเนี่ยเข้าใจได้ว่างานมันจะออกมามี
ฮะ
ลำดับขั้นตอนแบบไหนอย่างไร
โอ้โห เห็นภาพแล้วสมมติว่าคุณหนุ่ยทำ Presentation มาดีๆ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ลูกค้าเห็นภาพแล้ว โอ้โห เอา เอางบประมาณไปเลย สิบ ล้าน
โอ้โห
นี
ได้งั้นก็ดีสิฮะ
่ นะฮะ
นะแต่จริงๆก็ต้องเรียนตรงๆว่า เราใช้สมองไปแลกเนี่ยนะครับสมองเราเนี่ยมีคุณอเนกอนันต์อยู่แล้ว
ฮะ ครับ
คุณทำงานด้วยมันสมองอย่างเต็มที่สินค้า อะไรที่เขาเรียกว่าอะไรนะคลังสินค้าอะไรก็สู้คลังสมองเราไม่ได้
อื
เพราะว่าคลังสมองเราพอเราคิดออกมาอย่างเต็มที่แล้วมันขายชิ้นงานได้เป็นสิบล้านร้อยล้านได้เหมือนกัน
ม ครับผม มีฝีมือทำงานได้มีวันสิ้นสุด
ครับ
แต่ถ้ามีสมองคุณทำงานได้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ
อ่าอ่ากลับมาที่ template ครับ
นะนะฮะ กลับมาที่ template ครับ template จะเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ช่วยให้คุณทำงานได้หลากหลายมากขึ้น
อืมยังไงฮะ
นะฮะ วันนี้ผมมีเว็บไซต์ดีๆ ที่ให้คุณไปดาวน์โหลด template ให้ มาใช้กับงานนำเสนอของคุณได้แบบฟรีๆครับ
ไปดูกันเลย
ดีๆเลยนะครับ เว็บแรกครับ มาอีกแล้วครับ office dot microsoft dot com
อืม
Microsoft บอกว่าถ้าหาก template หรือว่าธีมต่างๆ ที่ใส่เข้าไปใน PowerPoint สองพันสิบ ให้มากับโปรแกรมแล้วเนี่ย ยังไม่พอใจแล้วครับ
ฮะ
Microsoft บอกทำให้อีกบนเว็บก็ได้
อ่า
นะฮะดูตัวอย่างนะครับ นี่หนึ่งหน้านะครับ ที่มีรูปแบบให้ฟรีๆ ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ
อืม
แล้วดูย้อนกลับขึ้นไปดูด้านบนนะครับ หรือว่าดูดูตรงหัวมุมนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด แบบให้เลือกครับ
โอ้โหเจ๋งมาก อันนี้เขาทำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะไม่ได้แปลว่าหยุดแค่นี้ณวันนี้วันบันทึกเทปกับวันที่คุณดูรายการเราอาจจะมากกว่า
นี่ ฮะ ใช่ครับ
สองร้อยหกสิบแปด แบบแล้วก็ได้
ใช่แล้วครับ
ลองคลิกเข้าไปที่ office dot microsoft dot com
นะฮะ
นี่นะฮะ
ก็จะมี template รูปแบบต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะไปใช้ในงาน Presentation แบบไหนนะครับ อย่างเช่นไปทำเป็นการ์ด birthday นะครับ
ครับ
หรือว่าสำหรับทำโฆษณาขายของเป็น flyer นะฮะ หรือว่าจะเป็นงาน
อืม
นำเสนอผลงานการท่องเที่ยวนะฮะ บางคนไปเที่ยวมาก็ทำเป็น
อืม
Presentation ตัวเองบอกว่าฉันไปเที่ยวนี้มานะ แหมแต่ละที่มันมีอะไรดีบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
Presentation ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณได้นะครับ อย่างเช่นพวกนี้ฮะ
อืม
ข้อมูลอย่างธุรกิจ
ครับ
นะฮะ ให้เห็นเป็นชาร์ต เป็นแผนผังว่าผลประกอบการเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า
ทั้งหมดนี้ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้ได้ มันช่วยให้คุณไม่ต้องเริ่มตั้งต้นตั้งแต่ศูนย์
ครับ
ทำงานเสร็จเร็วขึ้น งานมีรูปแบบที่มาตรฐานดูดีในระดับหนึ่ง
ครับผมอยากลองเปิดบางอันที่เป็นเต็มจอให้ท่านผู้ชมดูเลยดีกว่าจะได้
ลองดาวน์โหลดตัวนี้มาสักอันดูไหมฮะ
ดีฮะขอสวยๆเลย
แน่นะฮะ
เอาแบบตัวงามๆงดๆเลยทีเดียว
งามๆเลยนะครับ
อ่างามๆเลย
อืมอันนี้นะครับนี่นะครับ
นะฮะ วิธีการดาวน์โหลดง่ายๆนะครับ ก็คือเราต้อง accept ก็คือเขาจะมี service agreement ความหมายก็คือเป็นข้อตกลงในการให้บริการ
ครับ
ซึ่งโดยธรรมชาติมันเป็นตัวอักษรเยอะมาก เราก็จะ next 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 <laughs> ไปเรื่อยๆเขาบอกว่าคนไทยนี่เป็น
นะฮะ
next generation นะครับเวลาลงโปรแกรมปุ๊บเนี่ย
ครับผม
เห็นอะไรยาวๆเยอะๆ ไม่รู้กด next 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 ตลอดเวลา
ใช่แล้วครับ
นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆ คุณมั่นใจได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณตกลงลงไป มันก็ไม่มีอะไรที่มันละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวของคุณ
ครับผม
แต่บางซอฟต์แวร์นะครับ มันจะมีความชั่วร้ายอยู่ มันจะแอบแฝงไอ้สิ่งที่เราไม่อยากจะรับอะครับ และเขาคิดว่าเราไม่อ่าน เขาก็เลยไปเขียนไว้ว่า คุณยอมรับจะติดตั้งโปรแกรมโฆษณาของเราใช่ไหม คุณยอมรับจะติดตั้งโปรแกรมที่จะตรวจจับการทำงานเครื่องคุณใช่ไหมอ่าพอไปกด
อืม อ๋อ
next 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 เสร็จเลยนะครับเครื่องเราก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคเลยครับ
ครับผม ฮะ
เพราะว่าไอ้พวกโฆษณา ไอ้พวกสปายแวร์ ไอ้พวกอะไรที่เราไม่ได้พึงปรารถนานี่มันจะเข้ามา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหตุผลให้หลาย ๆ คนเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์รวนหลังจากการใช้งานไปประมาณสัก ห้าหก เดือนหลังจากเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพราะคุณคลิก
ฮะ
next โดยคุณไม่ได้อ่านอย่างถี่ถ้วนนั่นเอง
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่า next generation ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ถูกต้องเลยทีเดียว
นะฮะอ่า
พี่หลามคงทราบว่าที่ผมเล่าเรื่อง next generation ขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ผมเล่าด้วยวัตถุประสงค์อะไร
เพื่อที่จะถ่วงเวลาให้ผมดาวน์โหลดครับ
ถูกต้องครับ
แล้วตอนนี้ผมดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ คุณหนุ่ยครับโอ้โห
ใกล้เสร็จแล้วนะ เอาไปดูหน้าจอเลยแฟบมาเลยฮะ
ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ
นี่โหลดเสร็จแล้วนะครับคลิกเลย นี่คือตัว
เปิดขึ้นมาเลยครับ อ้าวไป Publisher เลยครับครับผมฮะ
Microsoft Publisher อ่า นี่ฮะ
ผิดโปรแกรมครับขออภัยช่วยส่งเวลาต่อได้ไหมครับ
คุณโหลดผิดโปรแกรมเนี่ยเหรอฮะ
ครับผมครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
เนื่องจากในนี้มีเป็นชุด Microsoft Office นะครับ มีหลายตัวมากให้เลือกนะครับ
อ่าหลายตัวลองดูดีๆนะฮะ
เราต้องเลือกนะครับว่าอันไหนเป็น
นะครับ
PowerPoint นะครับ
อันนี้เป็นการแสดงตัวอย่างของความไม่ถี่ถ้วนนะครับซึ่งท่านผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม นะฮะ
นะฮะ
สี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับนับภาษาอะไรกับพี่หลามคนตัวโตๆคนหนึ่งในสังคม
ครับผม โอ้โห
นี่
ตัวโตนี่ไม่ได้แปลว่ามีอิทธิพลนะครับแปลว่าอ้วนนั่นเองนะครับ
อ้วนครับ นะฮะนะฮะ
อ่าประมาณนั้นนะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เน็ตที่นี่เร็วครับ เราสามารถดาวน์โหลดใหม่มาได้แป๊บเดียวนะครับ
นี่
นี่ปั๊บ
ผมถามพี่หลามนิดหนึ่งปกติแล้วเนี่ยการใช้งานในเชิง
ครับ
template เนี่ย
ฮะ
คิดว่าดีกว่าการที่เราออกแบบเองไหมฮะ
ดีครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการนำเสนอหรือว่าการสร้างงานนำเสนอเริ่มต้นตั้งแต่ไฟล์งานเป็นพื้นสีขาวๆล้วนๆเนี่ย
อืม
มันตกแต่งแล้วกว่าจะเสร็จเนี่ยมันนานนะครับ
อ่า
นะฮะการมี template เนี่ยช่วยให้เราเหมือนแบบว่ามีอุปกรณ์ช่วยอ่ะแทนที่จะเดินขึ้นเขาอ่ะ
อืม ถูก
คุณก็ขี่จักรยานขึ้นเขาแทน
แต่งานบางประเภทนะฮะพี่หลาม
อืมฮะ
ผมก็แนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าคุณมีความสามารถในการออกแบบ คุณออกแบบเอง นอกจากจะภูมิใจแล้วเนี่ย
ฮะ
มันยังเป็นอัตลักษณ์ส่วนตัวของเรา
อันนี้ทำได้ในวันที่คุณมีความสามารถหรือว่ามีความเชี่ยวชาญมาก
อ่า อืม
พร้อมเพียบพร้อมสมบูรณ์ในตัวแล้ว คุณสร้างงานที่เป็น
อืม
solid
เป็นงานของคุณเองอ่ะ
ของของคุณเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้
อืม
นะฮะแต่ในวันเริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้มีอุปกรณ์เสริม
ครับผม
ขี่จักรยานขึ้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเขาขี่รถ โฟร์วีล ขึ้นเขามันช่วยเราไปถึงจุดมุ่งหมายหรือเส้นชัยได้ง่ายขึ้น
อ่างั้นเรามาดู template เลยครับอ่ามาแฟบ
พร้อมแล้วครับ นี่นะครับ เปิดมาปึ้ง
เป็นตัวที่ ไม่มาครับไม่ได้เอามาแล้วนี่ครับถูกต้องนะฮะอันนี้
นี่เห็นไหมครับ
อันนี้เป็น template ของ Microsoft
การขี่จักรยานขึ้นเขาอย่างที่ผมบอกไปนั่นเอง
Presentation PowerPoint อืมฮะ
นะฮะตรงกับเรื่องที่เราพูดไหมฮะ
ตรง
ขี่จักรยานขึ้นเขาเลยทีเดียวนะฮะ
อ๋อ
นี่นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างมาให้นะครับว่าใน template นี้ไม่ได้มีแค่หน้าเดียวที่จะให้คุณทำแบบซ้ำๆต่อไปนะครับเขาวางแผนมาให้ด้วยว่าในแต่ละหน้านะฮะคุณจะได้พบเจอกับอะไรบ้างนะครับ
นี่นี่นี่
นะครับนี่นะครับ
นะ นี่ enable เลย enable เลยนี่นะครับนี่
ครับผมนี่ enable editing นะครับ
ครับ
ฟาบโอ้ใน protect อยู่
คือมันจะมีรูปมาให้เราด้วย
ครับผม
มันมีรูปมาให้เรามันมี
มีรูปมาเสร็จ
ภาพที่เราถ้าเราคิดว่าธีมของเรามันเหมาะนะฮะเช่นคุณพูดถึงการเดินทางคุณพูดถึงเรื่องแข่งกีฬาคุณพูดถึง
ฮะ
การแข่งขันชัยชนะอะไรอย่างนี้
แต่สิ่งหนึ่งนะครับ
ก็จะตรง
จะบอกให้ว่ารูปที่ใส่มาหรือว่าข้อความทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวอย่าง
เปลี่ยนได้อีก
เราสามารถเปลี่ยนได้อีกครับอย่างสมมุติว่าคุณหนุ่ยอาจจะเปลี่ยนเรื่องนี้จากขี่จักรยานเป็นขี่มอเตอร์ไซค์คุณหนุ่ยก็สามารถเปลี่ยนรูปได้ครับเพราะว่ารูปเหล่านี้มันสามารถตัดตกแต่งได้เชิญครับ
อืม อ๋อ อ่าแล้วก็พิมพ์คุณพิมพ์เองแล้วกัน
พิมพ์ว่าอะไรครับบอกมาเลยครับ
อ่าวิธีซ่อมจักรยานอ่าแบบนี้วิธีซ่อมจักรยาน
วิธีซ่อมจักรยานนะครับอ่า how
อ่า
to นะฮะ fix นะครับ
เออผมไม่ได้คาดหวังภาษาอังกฤษเลย
ครับผม
ผมว่าวิธีซ่อมจักรยานเลยก็ได้ภาษาไทย
เหรอครับโอ้นี่เลยครับภาษาอังกฤษเลยครับ how to fix your bike นี่นะครับ
อ่า อ่า เอางี้เลยใส่จุดที่ตัวหนึ่งเนี่ยนี่
นี่ full stop สักนิดหนึ่งนะครับนี่
นี่นะครับก็เป็นวิธีการซึ่งสมมติอ่าเราไปที่หน้าสองอ่าหน้าสองนี่ก็เป็นคนปั่นจักรยานใช่ไหม
ครับผม อ่า ครับ
เราจะตั้งเป็นเหมือนกับ what if ไง
วิธีขี่จักรยานให้มันพังเราจะได้ไปซ่อม
ไม่ใช่อะไรจะเกิดขึ้นถ้าคุณปั่นจักรยานด้วยความเร็วแล้วคุณเกิดชนขึ้นมาแล้วต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ นี่อะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ
นะ ฮะในแต่ละหน้าเขาก็จะวางโครงสร้างมาให้แล้วนะครับว่าเราอาจจะอยากอธิบายในเรื่องต่างๆที่เป็นรายละเอียดที่ลงลึกลงไป
อืม
นะครับเขาก็จะสร้างเทคหรือว่ากราฟิกเป็น pattern ขึ้นมาไว้ให้
อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถตกแต่งปรับเปลี่ยน
อืม
แล้วก็เลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ก็ทำได้
โอ้เทคหนึ่งถึงเทคแปดอันนี้ก็คือคลิกเปลี่ยนได้หมด
นี่เห็นไหม ใช่แล้วครับ
เหมือนกับที่เราทำตัวอย่างให้ดูสักครู่นี้
ถูกต้องอย่างนี้นะครับนี่ครับเนี่ยอยากจะแก้ไขส่วนไหนนะครับตัวรูปก็
นะครับ อ๋อ
ลบทิ้งเปลี่ยนใหม่ก็ได้อันนี้เอานี้มาแทนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
เอาเปลี่ยนเลยนะ ไหนลองสลับหน่อย
นี่ฮะนี่ฮะสมมติรูปนี้นะครับกดทิ้งไปนะครับเปลี่ยนใหม่เอารูปนี้มาแทนชึบนี่ครับ
อ๋อ ฮะ แล้วก็วางเข้าไป
ย้ายมาแทนตรงนี้ฟับอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อเป็นลักษณะนี้
ทำได้เหมือนกันหมดเลยครับผม
คือจุดต่างๆอันนี้เราเลือกภาพนี่ไหม
นะฮะ ใช่ฮะ
Picture Gallery ก็คือเป็นการเปิด insert รูปเข้าไป
ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้สิ่งที่ โปรแกรมทำขึ้นมานะครับทุกวัตถุที่คุณเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้หมด
ครับ ฮะ
แต่ว่าการมี template ก็คือช่วยให้คุณรู้ว่ามันจะแบ่งยังไง
อืม
เท่านั้นเอง แล้วก็
ใช่แล้ว
ภาพบางภาพถ้าเกิด sequence หรือการเรียงลำดับมันไม่ตรง คุณก็สลับสไลด์ได้
ฮะ
ลองสลับสไลด์ให้ดูหน่อยฮะ
นี่ครับด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายของจอนะครับสลับสไลด์ขึ้นไปครับฟึบชุบนี่นะครับ
นี่ฮะ ฮะ นี่ มันก็เปลี่ยนหน้าละ
หน้านี้ขึ้นมาอยู่หน้านี้แทน
ฉะนั้นเวลาเรากดนำเสนอนะครับ หรือว่าการเข้าไปที่ slide show นะครับ
ครับ
แล้วเริ่ม play
ครับ
นะจุดเนี่ย how to fix your bike นี่คือสิ่งที่พี่หลามเขาเขียนไว้ นี่ เปลี่ยนมาฟ้าบนี่นะครับ
นี่ template เนี่ยไม่ได้มาแค่รูปภาพหรือ
ลองเปิด
layout อย่างเดียว
ครับ
มาพร้อมเอฟเฟกต์ด้วยที่เขาใส่ไว้ให้
ซึ่งตรงนี้ดีเพราะว่ามันประหยัดเวลาในการทำเอฟเฟกต์ของเราเอง
ใช่แล้วครับ
อ่าลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนี่นะครับเปลี่ยนรูปต่างๆนะครับฟ้าบนี่
ครับนี่เห็นไหมครับ ครับ
แล้วก็จบท้ายอันนี้คือภาพสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้
ฟึ้ งนี่
แต่เราสลับปุ๊บ
ฮะ
ฉะนั้นมันก็จะมีภาพที่มา
ฮะ
อีกภาพหนึ่งต่อด้านหลังอีกทีหนึ่งนี่
ครับ ครับผมนี่
ก็คือภาพเมื่อสักครู่ อันนี้เป็นการเรียงลำดับใหม่เท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งวิธีการทำนะครับ ง่ายจริงๆ เห็นอะไรปุ๊บก็จับโยนจับโยนจับใส่พิมพ์เข้าไป
ฮะ ใช่แล้วครับ
ขอเพียงคุณพิมพ์ไทยหรือพิมพ์ภาษาอังกฤษบนแป้นคีย์บอร์ดได้ถนัด การใช้งาน
ฮะ
PowerPoint ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ
ครับผมอ่านะฮะ
อ่า
ถ้า template ที่คุณได้มาจาก office dot microsoft dot com ยังไม่พอ
มีอีกแล้วฮะ
มีครับ
ไปเอาที่อื่นได้ด้วย
ใช่แล้วครับ มีเว็บอีกมากมายเลยนะครับ เริ่มที่เว็บแรกก่อนนะครับ
อืม
Presentation Magazine
โอ้ชื่อเว็บ่แบบนี้เลย
นี ครับผม
presentation magazine dot com
นี่นะฮะ ที่นี่เขาตั้งตนเป็นศูนย์รวมการทำ Presentation เลยเป็นนิตยสารเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี
ฮะ
template ให้คุณเลือกมากมายนะครับซึ่ง
อืม
การที่เรามี template มีเว็บไว้สำหรับดาวน์โหลด template เยอะๆ
ครับ
ถามว่า template แบบ สองถึงสามร้อย แบบที่คุณหนุ่ยมีอยู่ในมือ
ครับ
ถามว่าเพียงพอไหมไม่เพียงพอนะฮะ เพราะว่า
อืม
ในแต่ละงานที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เราไม่มีทางรู้ว่างานที่เราจะต้องสร้างงานนำเสนอขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
มันต้องการ template แบบไหน
อืม
บางทีการมีตัวอย่างให้เลือกแค่ สองถึงสามร้อย แบบเนี่ยถือว่าน้อยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะบางทีต้องมีเป็นพันเป็นหมื่น
โอ
เพราะว่ามันจะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราต้องการทำอ่านะฮะ
้ อย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นแต่ละเว็บเราจึงต้องมีหลาย ๆ เว็บครับไว้ให้เลือกนะฮะ
อืมนี่นะฮะ
นะฮะอย่างเช่น
โหลดฟรีไหมฮะพวกนี้
เหล่านี้โหลดฟรีครับเขาจะมีส่วนที่ขายก็มีนะครับบางเว็บแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะครับ จะเป็นเว็บที่โหลดฟรีทั้งนั้นครับนะฮะมาดูหัวข้อนะครับนี่ครับที่เขาให้เลือกนะครับ
อ่า
อย่างเช่น เราต้องการเป็นภาพ abstract นะครับ เป็น template แบบธุรกิจนะฮะเป็นเรื่องของ
อ่า
calendar นะครับ เป็นเรื่องของเทศกาล
อ่า
season ต่างๆ อย่างคริสต์มาสนะฮะ
อ่า
นะฮะหรือว่าจะเป็น slide content ก็คือเป็นประเภทแบบว่าเเลือกให้ให้ให้ภาพเนี่ยมันสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ slide show ไปเรื่อยๆอ่า
อ่าลองตัวนี้ได้ไหม education นี่
นี่นะฮะ
การศึกษา
ลองมาดูสักนิดหนึ่ง
ตรงกับ ETV เลย คอนเซปต์นี่
ครับผม
อ่า Presentation แบบการศึกษานะครับคุณครูทั่วโลกที่เขาทำกันเนี่ย
ฮะ
ส่วนใหญ่นี่เขาก็โหลดพวกนี้มา
ครับ ครับ
คือเป็นองค์ความรู้เนี่ยฮะ เกี่ยวกับเรื่องอ่าอะไรก็ได้หลายเรื่องอ่ะอย่างอันนี้เขียนว่าอะไรบ้าง
ครับผม อันนี้คือเรื่องของ French Town นะครับ เมืองนี่อย่างนี้เป็นภาพโลกนะครับ
นี่นี่ลองดูลองดู
อันนี้เป็นกราฟิกครับ dot map นี่นะฮะก็จะเห็นหน้าตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ
นี่นะฮะ ถ้าชอบอันนี้แล้วจะทำไง
ชอบอันนี้ก็ดาวน์โหลดเลยครับ
โหลดยังไงครับ
นี่ครับ เดี๋ยวจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับนะฮะ
อ่า อ่ากดโหลดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ไปเปิดกับ
นี่ครับ
Microsoft PowerPoint สองพันสิบ
ใช่แล้วครับ
อ่า ลองคลิกเลยแฟบ
ฮะเราจะโหลดกันทุกเว็บเลยใช่ไหมฮะ
โหลดกันให้เห็นกันสดๆเลยครับ
ฮะแล้วเหลืออีกสิบกว่าเว็บนะครับ
เรามีเวลาครับ เรามีเวลา
ครับผม
เอาละครับ คลิกเลย
เราจะโหลดกันทุกเว็บเลยนะครับ
เซฟพัวนี่นะครับ
ครับผม
ขึ้นมา
ฮะ
พอเต็มเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ไปเปิด
ไฟล์ส่วนใหญ่ไฟล์ส่วนใหญ่นะฮะจะมีขนาดเพียงแค่ไม่กี่ K นะฮะประมาณ
อืม
สี่ร้อยแปดสิบ กว่า K นะฮะซึ่ง
ทำไมมันไวจังเลยพี่หลาม
สามารถดาวน์โหลดได้เร็วๆเลยครับ
ขนาดมันเล็กขนาดนั้นเลย
ขนาดเล็กมากครับ เพราะว่าไฟล์
อืม
PowerPoint เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกราฟิกที่ทำการ compress แล้วนะครับ
ครับอ้าวเปิดลองดูครับ
ครับผม ฮะ
ไปดูภาพกัน ฟาบ นี่นะฮะ ตัว Office ตัวใหม่เนี่ย สองพันสิบ เนี่ย ตัวแถบ Label มันเล็กลงนะฮะ สวยด้วยอ่า
ฮะ นี่ครับอ่าครับ
นี่ เข้ามาเป็นไง มีกี่แบบ
ก็จะมีหลายหน้าอยู่ในนั้นนะครับ
มีหลายหน้าเหมือนกัน
ครับผม
นี่นะ อันนี้สมมุติเราอยากทำให้มันดูเป็น อ่าเขาเรียกว่าเรียบหรูดูดี นี่ตัวอย่าง
ฮะ
อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะ
ครับผม
ลองไปดูสไลด์โชว์เลยก็ได้นะฮะ ลอง
สไลด์ดูเลยนะครับ
อ่าลองดูนะฮะ มันเป็นยังไงแบบนี้
ปึ้งนะครับ
อ่าเปิดฟาบ นี่ไปอีกฮะแฟบ
นี่นะครับ ปั๊บ
อ่า แฟบ อ่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
นี่นะครับ ครับ
นะฮะ
อย่าอย่าเร่งครับอย่าเร่งครับ
เอาละฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแฮงครับ
<laughs>
ครับ
อ๋อ
บางทีต้องโหลดกราฟิกก่อนครับ เราต้องตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ฮะนะฮะ
เอาเป็นว่าคอมพิวเตอร์คุณไม่ค่อยดีเนี่ยฮะ
ไม่ฮะ มันเป็นเรื่องคนกับ machine
อ๋ อ
man and machine ที่ต้องเข้าใจกัน
อ๋อคุณเข้าใจคอมพิวเตอร์ของคุณ
นะถ้า ถ้าฝืนกดฝืนกดนี่ สักวันก็พบจุดจบแน่นอนครับ
ฮะ อ๋อนี่
นะนะฮะนี่เห็นไหมฮะ
อืม เป็นรายการสอนไอทีที่ดีนะครับมีการสอนสัจธรรมชีวิตด้วย
นี่ ครับผม ใช่แล้วครับนะฮะ
นะครับค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
เวลาคอมพิวเตอร์มันทำงานไม่ทันเรานะครับ
ครับ
มันไม่ได้ช้านะครับ
ฮะ
เพราะมันมีเรื่องต้องคิดเยอะ เพราะฉะนั้นให้โอกาสเขาสักนิดหนึ่ง อย่าไปคลิกจิ้ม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 กดย้ำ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 
อ๋อ อ่า
การทำอย่างนั้นเท่ากับเป็นการจิกหัวใช้เขาให้ทำงานหนักกว่าเดิม เขาจะงอนแล้วก็แฮงก์แล้วก็เดินหนีเราไปเลย
อืม ถูกต้อง
<laughs> คอมพิวเตอร์เดินหนีได้ด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ
<laughs> อ้าว กลับมาดู
นะฮะอ่าจบสไลด์ครับ
เว็บอื่นๆ มีอะไรที่น่าสนใจอีกครับเรามีเวลาอีก
ครับผมแน่
สาม นาทีสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ
ครับผม ฮะเหลืออีกสิบกว่าเว็บครับ บอกแล้วไม่เชื่อนะครับนะฮะ
<laughs> เอาไปดูซิมีอะไรอีกแล้ว
นะครับอ่านะครับ ต่อมาครับเว็บต่อมาชื่อว่า presenter media dot com
ครับ
นะฮะเว็บนี้ก็จะเน้นไปเรื่องของ template ที่เป็นภาคธุรกิจซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็จะเน้นเรื่องของแอนิเมชัน
อืม
นะฮะคือเวลาเราทำ Presentation เราจะพูดถึงว่า ถ้าหากคนเราไปทำอย่างนั้นอย่างนี้
อย่างโง้น
ถ้าหากมนุษย์เราต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เวลายกตัวอย่างเรื่องคนเนี่ย
อ่า
คุณหนุ่ยคิดว่าตัวละครที่เป็นคน
ฮะ
แล้วอยู่ใน Presentation มันควรจะหน้าตายังไงครับ
หน้าตาก็ต้องดูดีสิฮะ
นี่ครับ มันควรจะหน้าตาแบบนี้ครับ
เป็น เป็นเกลี้ยงๆดูให้มันเหมือน symbolic เป็นสัญลักษณ์อะไรต่างๆอ่ะไปดูภาพเลย
ครับ นี่นะครับแบบหน้าจอนี่ครับ
ไหนตัวนี้
นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ
เราเอาภาพคนมาได้ด้วย
นี่เห็นไหมครับ
อ๋อ
ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดเฉพาะแอนิเมชันตัวนี้นะครับ มาใส่อยู่ใน PowerPoint เรา
อันนี้คนละแบบกับตัว template
ครับ
นะฮะ ก็คือ
template ก็มี เห็นไหม template ก็มี แต่เว็บนี้เขาจะมีแอนิเมชันเป็นชุดเสริม
อืม
แล้วก็มี clip art เสริมให้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นเซตเดียวกัน เวลาทำงานนำเสนอออกมาเนี่ย มันจะดูสวยงามเข้าชุดกัน
โอ้ ดีมาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ
อืม นี่เห็นไหมครับ เขาจะมีเนี่ยเป็นคนทำท่าทางต่างๆนะครับ เป็นเรื่อง
ครับ
question and answer นะครับ เป็นการตอบคำถามหรือว่าเป็นการเลือกหัวข้อนะครับ
แหลม
นะฮะเป็นแผนผังนะฮะ เป็นคำถามต่างๆ
อือหือ
สิ่งเหล่านี้เนี่ย ช่วยให้งานนำเสนอของคุณนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ออกมาดีที่สุดเลย
ใช่แล้วนะครับ
นี่
ครับผมอ่ะมาดูเว็บต่อไปครับ เว็บนี้ชื่อว่า free powerpoint template com
โอ้คืออะไรล่ะ
อ่านะฮะตรงๆตัวเลยนะครับเว็บนี้จะเน้นไปที่
อืม
background ครับ
แล้วก็มันเขียนสั้นด้วยนะ F F อะไรนะ
ฮะ เอฟ พี พีที
F P P T เลย
ฮะนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเน้นที่ background ครับ คือบางทีเราทำ PowerPoint เนี่ยเราต้องการแค่ background สวยๆ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราจะทำเอง
ครับ ครับ
นะ template ชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมเช่นกัน
ถูกต้อง
คือเราต้องการเลือกสีกับเลือก pattern ของลวดลายกราฟิกแบบเรียบๆ อยากได้เรียบหรูดูดีง่ายๆ
อืม
เดี๋ยวที่เหลือเราตกแต่งเองนะฮะมาที่นี่เลยนะครับมีให้เลือกเลยนะครับ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วย นี่
นะครับนี่นะครับนี่ตัวอย่างให้ดูนะครับ
จัดซะ
ตัวอย่างให้ดูนะครับนี่นะสีเรียบๆบางทีบางครั้งนะครับ ความเรียบง่ายเป็นบ่อกเกิดของความเข้าใจที่ทำให้เรางานของเราออกมาเรียบหรูดูดีได้นะครับครับยังมีอีกหลายเว็บครับ
อือหื อ
เดี๋ยวขึ้นเป็นซูเปอร์ให้ดูแล้วกันนะฮะ
อ่า มีนี่
นี่นะครับ ลองเข้าไปดาวน์โหลดดูได้นะครับ ครับผม
เยอะแยะเลย ปกติเรามี keyword ไหมฮะ เวลาใช้ใน Google
พีพิมพ์คำว่า free PowerPoint template
อืม
บน Google นะครับ แล้วกดค้นหาเลยครับ
มาเต็มพรึดอย่างนี้เลยนะฮะ
มาเป็นร้อยๆเว็บ
เอาละก่อนจากกันไปครับแจกนี่เลย
ฮะ
วันนี้พูดถึงบางส่วนเป็นแอนิเมชันด้วยนะมี
ฮะ
ซี จี Comics and Painting นะครับคัมภีร์วาดการ์ตูนและลงสีด้วย Photoshop ไม่ได้เขียนด้วยคุณพงศิษฐ์นะฮะ
ครับผม ฮะ
ถึงแม้จะเป็นคัมภีร์ก็ตามนะฮะ
โอ้ย
วาดการ์ตูนและลงสีด้วย Photoshop เลยทีเดียวนี้เขียนโดยใครเนี่ย
นะฮะ ครับผม
เขียนโดย โอ้ไม่บอกคนเขียนด้วยสงสัยขี้อายอ้อนี่คุณธิดารัตน์แซ่ตั้ง
ไม่ได้บอกชื่อคนเขียนครับ
แล้วก็คุณบัญชรศรีอรุณรัตนานนท์และคณะนี่
ครับผม โอ้นะฮะก็ถือว่าเป็นการทำเทคนิค Photoshop ในด้านการ paint
ครับ
นะฮะให้ออกมาเป็นภาพการ์ตูนนะครับ
นี่ดูใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ
นี่ครับ
สองเล่มนี้นะครับ เล่มละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจะแจกให้ฟรีเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม ฮะ
อีเมลมาที่ ไอ ที พรีเซนต์ แอท ฮอตเมล ดอท คอมด้วยการตอบคำถามดังต่อไปนี้ครับ
ครับผม ขอชื่อเว็บไซต์ที่แจก template PowerPoint ฟรีๆให้กับคุณ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้
ส
สามเว็บไซต์
โอเค
วันนี้ขอสาม
อ่านะครับเพราะว่า
เพราะเรามีเยอะ
เยอะทีเดียว
หาง่าย
สองท่านแรกที่อีเมลเข้ามาก็ได้รับ ซี จี and Comic Painting ไปนะครับ
ครับ
วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขครับ
ใช่แล้ว ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้อคิดสกัดจาก IT Presentation ในวันนี้นะครับ การทำ PowerPoint ของคุณนะครับ ไม่ควรจะเริ่มจากสไลด์เปล่าๆ หน้าขาวๆ ที่เปิดมาไม่มีอะไรเลย แต่เราสามารถย่นระยะการทำงานด้วย template แบบเท่ๆ ได้มากมาย
ครับผม
template คืออะไรครับพี่หลาม
Template คือชุด PowerPoint สำเร็จรูปที่เพียงแต่คุณใส่รายละเอียดเข้าไป คุณก็สามารถทำงานสำเร็จได้ด้วยความรวดเร็วครับ
นี่ในโปรแกรมของ Microsoft PowerPoint สองพันสิบ นะครับ มี template ให้เราเลือกใช้มากมายทีเดียว แต่ถ้ายังไม่สะใจพอนะครับ ก็ไปโหลดเพิ่มเติมในเว็บไซต์ได้ด้วยที่ office dot microsoft dot com หรือเว็บไซต์อื่นๆ
น่า
นอกเหนือจากนั้นอีกมากมายไปหมดเลยนะครับ
ฮะ
เอฟ พี พี ที ดอท คอม
ครับ
ย่อมาจาก Free PowerPoint Template นะก็ไปดาวน์โหลดกันได้
ครับ
หรือใส่คำว่า PowerPoint Template ใน Google คุณก็จะเจอตัว template ที่เป็นเค้าโครงที่เขาใส่ภาพมาแล้วเนี่ยให้เราดาวน์โหลดมากมายทีเดียว
ครับผม
ตอนหน้าของ IT Presentation พลาดไม่ได้ครับ อย่าลืมว่าคุณจะต้องเอาคอมพิวเตอร์มาตั้งอยู่หน้าจอพร้อมกับเรา แล้วเปิด PowerPoint สองพันสิบ ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะได้ทำงานไปพร้อมๆกับรายการของเรา
ครับ
เพราะตอนหน้าตอนที่ เจ็ด เราจะเริ่มเปิดโปรแกรม PowerPoint แล้วสอนคุณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ครับติดตามให้ได้นะครับ
แต่ในกรณีวันนี้เราไม่ได้เอา
นะฮะ
template มาทำ
ครับ
เราจะเริ่มจากไงครับ
ก็เริ่มจาก blank ก็ได้ครับ
นี่
นะฮะเราก็ย้อนกลับไปครับนะฮะเริ่มจาก
ดูกันเลยฮะ
blank presentation นะฮะจริงๆแล้วต้องให้อย่างอย่างแนะนำด้านล่างด้วยนะฮะ
อ่าเชิญเลยด้านล่างมีอะไรครับ
ด้านด้านล่างนี่เป็นส่วนของ office dot com ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาใช้งาน PowerPoint เนี่ยมันมีนอกเหนือจากที่เราสร้าง presentation เปล่าๆกับ template
ครับ
จะไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยสอนเอาไว้แล้วว่าก่อนการทำ presentation คุณจะต้องเตรียมตัวโดยการเขียนงานคุณคร่าวๆไว้ที่ด้านอื่นก่อน
ครับ
นะฮะบางคนอาจจะใช้โปรแกรม
อืม
Notepad เพื่อที่จะพิมพ์ข้อความที่อยู่ใน
ครับ
Presentation ทั้งหมดก่อน
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วพอเวลาเราจะเอาข้อความทั้งหมดเนี่ยมาใส่ใน Presentation นี้
ครับ
เราก็จะใช้วิธีไปที่ Notepad
ฮะ
แล้ว Copy ข้อความทั้งหมด
อ่า
ใน Presentation เนี่ยจะทำให้งานคุณดูเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น
ครับ
อย่างเช่นเรื่องอะไรรู้ไหมฮะเรื่องระยะห่างของบรรทัด
อืม
ระยะห่างระหว่างตัวอักษรนี่อย่างเงี้ยฮะนี่นะฮะ ตัว lower case นะฮะตัว upper case ตัวยก